สวัสดีครับผมประเสริฐคร
ครับผั
บ
มสวัสดีครับครับอ่าคนมีโศกพร้อมกับพันธมิตร
พันธมิตร
ทีมงาน อืม
ค่ะ
อืม
พัน
เสียหน่อยพารวย
ให้เสียงภาษาไทยโดยพันธมิตร
เออเออ
อืมคนนำโชค
ค่ะรวยบ่เลิก
ช่องใดก็บอกเองนะพอเสร็จบ่รู้จักว่าช่องไหนเนี่ย
รวยบ่เลิกแต่ว่าเปลี่ยนชื่อเป็นเจอุ
เนี่ยเนี่ยเปลี่ยนชื่อเหรอ
ผ้าแห้งเพราะว่า มันรวยแล้วนะเลิกแล้วมาเปลี่ยนชื่อใหม่
อืมรวยแล้วเลิก
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้มันพอเสร็จเข้าไปเบิ่งเบิ่งช่องไหนก็ต้องเข้าไปเบิ่งในช่องตัวเองเนี่ยเพราะมันสิเข้าไปหันเด้
บอก
อืมคลิปของผู้ใดมันสิเข้าไปหันเลยคลิปจังจังของของมิโชของแม่ตรงนี้มันจะเข้าไปได้หันเลย
มันสิดังตับตับเขาโลด
แม่มันจะเข้าไปในช่องพอเสร็จอะแต่พอเสร็จบ่ได้เฮ็ดเด้ปล่อยแล้วเด้ช่องปล่อยแล้ว
ครับ
เคยเห็นส่องเสียหน่อยพระรวยบ่
แค่ได้ยินแต่ชื่อ
เนี่ยคนนำโชคเสียน้อยพระรวย
เอาอันอันนี้สิมาแนะนำช่องบ่ให้จังไดช่อง
อืมเออเออบอก
แม่นตัว เปิดตัวเปิดตัว
บอกน้ำหน่อยครับพี่น้องรู้จักน้ำ
เปิดตัวโอ
พระคุณน้ำโช้คกับเจ้า
เออ
ที่อ๋อ
คุณพาโชค
เออบอกกันบอกพี่น้องรู้จักน้ำตัว
เอา เอา
ผู้ผู้ผู้ซ่อง
เนาะ ครับ
ผู้ซ่องใหญ่ก็ดันผู้ซ่องน้อยไปน้ำ
อ่า
อืมพอเสิร์ชก็สิซอยดันไปน้ำ
บัดนี้ แนวทางของประเสริฐงวดเบางหนึง เกือบแม่นกอดข้อกันมาสามตัว
แม่น
เลขไอเลขหลัก
เด็กรัก
เนาะพอเนาะโอ้ยสนอกให้ว่าเข้าตั้งแต่เริ่มต้นเลย ใส่พอชุดเก่าสมุดพอมันจังตัวใหญ่
บ่ได้เอาลงมา
บ่เอาสั่นเบิ่งน้ำผมเนาะสันเนาะ
เออ พอ FC เพิ่นส่งกัน อันนี้มาให้ใหม่บาดเนี่ยบ่อึดบาดเนี่ยก็เลย
ครับ
เอาเลยของใหม่เรื่อยๆรถเออเออเอาแล้วคน
เอานี่ DN ให้เบิ่ง DNA ก่อนครับผมก่อนอื่นเนาะ DNA งวดที่แล้ว บนกับเข่าล่างกับเข่าได้ครับได้เข้าบนเข้าล่าง นะครับ เลขพอเสิร์ต
ไหวมีมีมีคนมีคนดวงเฮงกว่าหมู่อีกผู้หนึ่งพอเสิร์ชเขียนไอ้178ให้เขาจะไปเขียนเป็นว่าเป็นที่78เขาจะถือสามตัว
โอ้ยดวงพระเจ้าเนาะ
อ๋อคือคักแท้
ดวงมันเป็นดวงเขาเจ้า
นี่ล่ะมันหลวงคนบ่คือกัน
อืม ดวงเขาเจ้า
ก็ยังว่า
เขียนให้
เขียนให้หนึ่ง
หันละใจหนึ่งมันได้เขาก็ได้ตามตัวดวง
อืม
ครับเอาเบิ้งบาทนี่ เลข วิ่งสามโตครับเก้าหนึ่งแปด
อืมเจ้าหนึ่งแปด
เก้าหนึ่งแปดเก้ากับหนึ่งกอดข้อกันมาล่างแปดมาบน ให้ว่าถ้าวิ่งสามตัวนี่บ่มีหมองออก
อาญะ
บ่มีหมองเอาเงินกระสอบหนึ่งกับบ่พอ
แม่น
นะครับ กระสอบหนึ่งกับบ่พอเลขจับคู่ครับ
บ่งอ
เลขจับคู่เบิ่งเด้ออ่านสามตัวก่อนสามตัวหนึ่งเจ็ดแปดเกือบเป็นซีนะพอเนาะคันแม่นผมขีดเง่ากว่านี้มานี่ปุ๊บนี่เป็นซีทันที
แม่นแม่น ก็จะก็ยังก็ยังก็ยังมีผู้ใดซีอยู่
ครับ
อืมผู้เขาเจ้ามัน
สองตัวก็มีแปดเจ็ดนะครับ เพราะว่าพอเสิร์ชอ่าคิดว่าเจ็ดมันจะจะอยู่หลักหน่วยบ่พอ
เออ แม่นแม่น
นะครับ จับแปดเจ็ดแต่ว่ามันออกเจ็ดแปดครับ
อืม
นะครับ นี่เจ็ดอ่า สองตัวนะครับ เข่า
นี่ล่ะอันพ่อเสือบอกว่า ตัดหน้าตัดหลังสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
นี่แหละชุดสามตัวจะประมาทของพ่อเสือบอกอยู่ทุกคลิป
แม่น
โอ้แม่
บอกว่า
อีหลี
นี่ลี
ชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอน
แม่น
ครับ
ทุกคลิป
แม่นอีหลี
ทุกช่องทางพร้อม
ตัดหน้าตัดหลังบ่ต้องเอา
แม่นบ่บ่ต้องหกประตูตัดเล่น
ครับ
ค่ะ
หน้าหลังเก้าหนึ่งเฮาก็ถือแปดเจ็ดเจ็ดแปดเฮาก็ถือ
ก็ถือแม่น
ครับ
อืม
ค่ะ
อืม แม่นอีหลีอะเนาะ
แม่นอีหลีก็ยังว่า
FC ผู้ผู้เขาเจ้าเขาเจ้าสลักเราอีกผู้เขาเจ้าไปเรียนนะ
ครับ
แม่น
เขาเจ้าสลักเราอีกเขาเจ้าฮู้จัก
มานี่ที่เด็ดก็นั่นอีกที่บาทนี่
อืม
เน้นโค้งสุดท้ายมือนั่นที่บเสิร์ตโทรหาผมเกือบสิบสายบอกว่า
อืม
อาจารย์มาย้ำแล้วตัวเลข
อืม
มื้อนั้นป้าป้าดวงเฮงบ่ได้มามื้อนั้น
วงกลมๆอยู่ทั้งเทิง วงกลมๆอยู่ด้านบนครับ
อืม
เบิ่งดูเพิ่นมาย้ำเลขทะเบียนรถ 918 ขับรถถอยหลังเลขมันสิอยู่ในสามตัวทั้งหลังกับแม่นอีหลี
อ่า อืม
ทะเบียนรถมัน 3189
อืมสามหนึ่งแปดก็
นะครับแต่ว่าพอเสิร์ชจับให้ 918 นะครับ
หลังจากคลิปคลิปแรกคลิปแรกเอ่อแรกแรกเลย อ่าเลขตัวนี้ มันจะเป็นแปดหนึ่งเก้า
ครับ
คลิปแรกเป็นแปดหนึ่งเก้าแต่ว่ามาคลิปสองอาจารย์เพื่อนย่านว่าญาติ FC บ่กลับเลขเพิ่นแล้วมากลับให้เป็นเก้าหนึ่งแปดเพราะว่าตามสโลแกนน่ะ ชุดสามตัวตัดเล่นหน้าหลังแล้วสั่งก๋วยเตี๋ยวรอ
ค่ะแห้งคัก
ครับ
อืม
มาเฮ็ด
นั่นละ
เฮ็ดจั่งซี้ให้แห้งคัก
อืม
อะ
บัดนี้ตอนตอนคนมีโชคถามมา เอาพ่อไอ้แปดเก้ามันมันกี่บ่นั่นบ่พอเสร็จว่าแปดเก้ามันบ่กอดกันดอกงวดนี้
มันบ่กอดกันมาได้
มันบ่กอดกัน
ครับ
มันมันก็มันก็คงเหลือแต่แปดกับหนึ่งกับเก้าเท่านั้น
ครับ
แห้งง่าย
แปดกับหนึ่งแล้วก็หนึ่งกับเก้า
นั่นละ แม่นนั่นละ
ค่ะ
นะครับแปดกับหนึ่งแล้วก็หนึ่งกับเก้างวดนี้ครับ เอาหลังจากสี่หาสามสามตัวแตกตรงๆ งวดถัดมาแตกบนแตกล่างนะครับ แตกบนแตกล่างตรงๆ มางวดนี้แตกบนแตกล่างอีกนะครับ เขาทั้งเลขฝันเขาทั้งเลขสูตรคือเก่า
ไล่ให้ ไล่ให้พี่น้องฟังแต่งวดศูนย์หนึ่งเก้ารถมันค่อยมันค่อยชัดมาก
มันจำบ่ได้พอ <laughs> มันไกลโหดจำบ่ได้ เอาผมจำได้สองสามงวดนี่ก็ถือว่าคักแล้วดิ
เอาเอาจ้อๆนี่ละ
เนี่ยเพราะว่าหลังจากศูนย์หนึ่งเก้าแตกสามตัวตรงก็มาติดล่างที่สองงวดแล้วก็มาหลุดปุ๊ดหลุดแบบบ่มีข้อมูลเลย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็มาติดสี่ห้าสามตรงๆ แต่ว่าคนมีโชคผมเป็นมือบอลซะไปเขียนสี่สามห้านะ
สี่สี่ห้าสี่สาม
เออ
ข้างๆที่ให้ตรงๆเนาะ
เออ
พอเสิร์ชบอกนี่แหละตัวมันสิออกว่าซั่นงวดนั้นเนาะ เอาบาดนี้ก็เห็นแล้วนะครับ ว่าแขนซ้ำใดเรากับให้ว่าน่าสนใจซ้ำใด
เออ
บาดนี้มาเบิ่งงวดวันที่สิบหกบาทนี้
อ่าสำหรับงวดวันที่สิบหกเดือนเก้าปีหกหก
ครับ
อ่าเลขชุดนี้อ่าพอเถิดมีความมั่นใจก็งวดสัญจรอีก
มันใจก็งวดมึงนึงอีก
มันใจก็งวดงวดสัญจรพอเถิดยังบอกมีความมั่นใจ FC ท่านไหนโทรมาก็บอกว่าจะเสจะประมาทเด้อเพราะว่ามันเป็นสัญจรคันบารมีเขาเปิดมันก็เอาบ่อยู่หรอกพอเถิดบอกแบบนี้
แม่นแม่น
คันบารมีเปิดได้ก็เอาบ่อยู่ อาจารย์เพิ่นก็มาย้ำแล้วย้ำอีกเทิงฝันเทิงนั่นกาบัดที่นี่สำหรับงวดนี้พอเสือก็สิปล่อยเป็นภาพร่วมไปก่อน
ชุดเต็ม
แล้วชุดเต็ม แล้วก็สินัด FC ทั่วประเทศทั่วโลกคือเก่าว่าวันที่10เนาะ
วันที่สิบพ่อวันที่สิบ
เออวันที่เออที่10 วันที่10ก็
ครับวันที่สิบ
อ่าชุดล่างตัดเหลือสองหางบนตัดเหลือสองชุดสามตัวตัดเหลือสามหาง
ครับ
เพราะว่ามันสิได้สร้างก๋วยเตี๋ยวรอ
ครับ
แต่สัตว์มันบ่ได้พี่น้อง FC ผู้ละคนก็คือล่ะคือมันคือยังเมียพลังหั่นน่ะคุณที่ปึก
คำว่าตัดนี่ก็คือจะเน้นนั่นละเน้นบนสามหาง
อืม เออ
นะครับ เน้นเน้นสองตัวสามตัวบนสามหางสองตัวบนสองหางสองตัวล่างสองหางนะครับนั่นคือวันที่สิบแต่ว่ามือนี้นี่คือชุดเต็ม
อืม อืม
วิ่งเด่นเจ็ดรองแปดกันเก้าแต่ว่าผมเห็นสิ่งที่แปลก
เออ เออเพิ่งพอเสือที่บ่ท้องความแปลกบาดนี่อ่า <coughs> เพิ่นว่าจังซี่ อืมเจ็ดแปดเก้าแลเงาให้เบิ่งเพิ่นว่าโตทั้งเทิงซ่อนอยู่ใต้
ๆนั่น
ตาได้ตาดีก็ได้ตาใบก็แม่นเสีย
นั่นเห็นบ่
นั่น
มันมีอันหนึงสิงอยู่เลขแปดเห็นบ่นั่นนั่นละ
เห็นบ่อยู่
เออพ่อก็มุมนี่เห็นบ่
นั่นละ นั่นแมนนี่ละผมว่ามันแปลกๆมันเป็นหยัง
อืม
อันนั้นมันไปสิงเลขแปดเลข
อันนี้ อันนี้คำทำนายของเพิ่นเพิ่นเว้าไว้
มันเป็นซี่ค่ะ
อ
มันเป็นืซี่
ม
เลขสี่เข้าไปสิงอยู่ในเลขแปด
เพิ่นเพิ่นว่า
นั่น
เป็นภาพลังอยู่หันแม่นบ่
เพิ่นว่า เจ็ดแปดเก้าแลเงาให้เบิ่งเพิ่นว่าน่ะโต
แมน
อืม
เบิ่งเด้อค่ะ FC
ทึ่งเทิงบังโตใต้ตาดีได้ตาใบก็แม่นเสีย
อื
เพิ่นว่า
ม
อันนี้ตามตามเพิ่นบอกมาจังซี่
ครับ
อืมแต่บาดที่นี่ก็คืออ่าวันที่วันที่หนึ่งใจจดจ่อตั้งต่อรอความหวัง วันที่สิบหกก็ยังรอความหวังจากตรงนี้
อื
มันสิมีจักครั้งมันดวงดีบ่คือเพิ่น
ม อืม
หกล้านสิบสองล้านสิบแปดล้านสามสิบล้านมันก็ได้คันแม่นหวัง
โอ
อันนี้เพิ่นตั้งเป้าไว้
้ เบ้าดีตัวล่ะ
สิมีคนมีโอกาสถือ มีคนมีโอกาสถือลอตเตอรี่นะเพิ่น
อาจารย์เพิ่น อาจารย์บ่เพิ่นมาเว้าไว้
แม่นสิมีคนถือนะเพิ่นมีโอกาส
รางวัลที่หนึ่งล่ะ
แม่นมีโอกาส
อันเนี่ยสิ
บ่ทันโดนมีโอกาส น่าจะเป็น น่าจะเป็นช่วงที่ว่าสำนักเพิ่นแล้วนี่แหละ
หันใจใหญ่แล้วนี่พ้นมีโชค
กำลังคิดอยู่ว่าสิเป็นคนมีโชคบ่นะ
ไผสันดิ
กำลังคิดว่าสิเป็นเจ้าของบ่นะเดี๋ยวนี้
มัน มัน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 เป็นช่วงที่เนี่ยช่วงที่เพิ่นสิเฮ็ดสำนักแล้วเนี่ยคือว่า อันนี้มันก็เปิด อันนี้มันก็เปิด มันก็สิเปิดไปเรื่อยๆ
ครับ
อืม หลังจากตั้งแต่กี้เนี่ยมันสิติดบนติดล่าง แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันสิก่อกันมาก่อกันมาก่อกันมาตลอดตลอดเด้
ครับ
แต่เฮาก็อย่าประมาทเพราะมันยังมีอีกงวดหนึงที่ว่า มันจะหลุดไปเลยเด้
ครับ
มันจะมีอยู่
เนี่ย
ภายในปีหนึ่งมันจะมีอยู่สี่ห้าครั้ง แต่ว่าปีนี้รู้สึกว่าหกก็หลุดครั้งเดียวเนาะปีนี้
บุ้ยบ่ฮอด4-5ครั้งที่พ่อที่หลุดไปเลย
เนาะบ่หลายปานนั้น
สิ 4-5ครั้งจั่งใดบ่หลายปานนั้นดิ
บ่แม่นปีหนึ่งมันสิหลุดมาสี่ห้าครั้งแต่ว่าแต่ว่าปีนี้มันหลุดออกไปแล้วครั้งหนึ่งแล้วที่หลุดอีหลีน่ะ
หนึ่งครั้ง
ที่หลุดอีหลีแบบว่าบ่มาจักโตเลย
เออแม่น
ครับเทื่อเดียวปีนี้เทื่อเดียว
ข้อมูลประมาณนี้ เออ นั่นแหละ
นะครับ 789 ระวังตัวที่มันสิงเลข8คือเลข4
เพิ่นว่าเจ็ดแปดเก้าตัวแรกเงาให้เบิ้งเพิ่นว่า
ครับ
ตัวทั้งเรื่องบังตัวไตตาดีได้ตาใบก็แม่นเสีย
ครับ เอาเดี๋ยวผมสิอ่านให้อ่า คุณพ่อคุณแม่ที่เพิ่น ตาบ่ค่อยดีเนาะ
อืม
ฟังเด้อครับผม เลขวิ่งเด่นเจ็ดล่องแปดกันเก้านะครับ แต่ว่ามีผีเลขสี่สิงอยู่ในเลขแปดนะครับบาดนี้สองตัวบนจับนี่คือ เอาสามตัวก่อนสามตัวที่จับไว้เพราะเสือจับไว้หกชุด มีห้าแปดศูนย์สองศูนย์แปดศูนย์สี่หกเจ็ดสี่เก้าสองเจ็ดเก้า
มักตัวใดจัดไปพี่น้อง
แล้วก็สองแปดเก้า
มักตัวใดจัดไปเลยอยู่ในนี่มีโอกาสออกเบิดทั้งห้าชุดนี่แหละ
นะครับ ครับ ครับ
มีโอกาสออกเบิดเลขอยู่ในนี่มีความมั่นใจว่าต้องมีหางในหางหนึ่งมา
สามตัวแตก
ภายในห้าชุด
ตัวใดที่ผมอ่านดัง ๆ เมื่อกี้นี่แหละครับ
อันนั้นคนมีโชคมักนะ
บ่ได้ใบนะครับบ่ได้ใบ
เออบ่ได้ไปมักอยู่ตลอด
มาที่สองตัวบนมีสองเก้าสามเก้าสี่เก้าห้าเก้าแปดเก้าศูนย์แปดแปดศูนย์และสามสองนะครับ
ให้เบิ่งให้เบิ่งที่ความแตกต่าง
ครับ
รับงวดนี้รับงวดนี้ให้เบิ่งที่ความแตกต่าง
ครับ
อืมบ่ให้บ่ได้ให้เน้นเบิ่งเป็น step ให้ดูที่ความแตกต่างของตัวเลขสำหรับงวดนี้เพิ่นสิเน้นให้มีความแตกต่างอยู่
ครับ เอาส่วนสองส่วนส่วนสองตัวล่างนะครับ มีห้าสามหนึ่งหกศูนย์สี่สามห้าสี่หกศูนย์หกเจ็ดเก้าและสองเจ็ดนะครับ
มักตัวใดเอา
นะครับ นี่คือ เป็นชุดเต็มวิ่งรูดแปดกับศูนย์นะครับ วิ่งรูดแปดกับศูนย์ครับ
เลขวิ่งรูดพอเสือดอย่าประมาทเด็ดขาดบ่เคยหลุด
ครับ
เลขวิ่งรูดบ่เคยหลุดจักงวดเด้อบอก
อ่า
FC เลยว่าวิ่งรูดบ่หลุดบ่ว่าจะเป็นแนวทางไหนบ่หลุด
ครับ เลขวิ่งรูดไม่หลุดนะครับ
อืม
เอาชุดเต็มไปสะก้อนมือนี่
แม่น
ให้เบิ่งความแตกต่างถ้าสิสังเกตจุดใดแต่
ให้อาจารย์เพิ่นมาย้ำซะก่อนวันที่10จัง
ครับ
มาเอาเด็ดๆโลด
ครับ วันที่สิบ
อันนี้เบิ่งท่องเบิ่งแนวทางก่อนผู้ใดมักเลขเอาไปเด่นต้องก็ได้
ครับ
มักส่วนตัว
อืมยังบ่เน้นเนาะพอเนาะ
บ่บ่บ่ทันเน้น
วันที่สิบนะครับเนาะเดี๋ยวจะมาเน้นให้
อืม วันที่10นัดนัดนัด FC เขาเจ้ารวมวันที่ 10เออเพราะว่ามันสิได้หนึ่ง
นะครับ
FC บางคนก็สิบ่ได้ลืม
ครับ
อืม
จอ
สองก็ยังมีเวลาหาซื้อได้
ครับ
คันบอกตอนนี้ไปพอเขียนมาแล้วไว้สั้นเราบ่ลืมซ้ำเออมันเป็นจังซั่น
สิสิไปตักเข่าสิเอาไปขายเอาเงินมาซื้อเลขผัดไปลืมเลขไว้ลืมซ้ำเหมือนจักตัวไหน
เออเออเออ เออ
<laughs> เอาก็เอาประมาณนี้ก่อนครับผม เนาะบาดนี้พ่อมือมือวันจันทร์มีเหล้าครับ มือนี้พ่อมีของแถมให้บ่
อ่ามีของแถมออกไปให้พี่น้อง FC เฮา
วันจันทร์ก็คือวันพรุ่งนี้
เนี่ยบ่คือมื้ออื่นอันนี้เอาของแถม
นะครับ มาพ่อเอามาตรงๆทั้งนี้ผมสิถ่ายรูปจังหน่อย
อ่าของแถมนี่พ่อเสร็จ ของแถมพ่อเสร็จพันท่งให้รถมื้ออื่น
ครับกันไว้
อืมคันวิ่งรูดชุดนี้บ่หลุดมื้ออื่น
ลาวพัฒนางวดวันที่สี่เดือนเก้าเป็นของแถมด้วยครับ เด้อตัววิ่งเด่นนี่คือศูนย์สามหกตัววิ่งรูดคือสามกับหกครับ เลขจับคู่กะโอ้ยเอาเบิงเอาเด้อครับเด้อสิบ่อ่าน
มัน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 เฮ็ดเสร็จพอเสร็จได้ครับว่าไอ้พอเสร็จเน้นรัฐบาลไทย33ล้านไปออกเล่าวเสือมื้อนั้น
แม่น
โอ้ย
นะครับ แต่ว่าสังเกตเบิ่งตัววิ่งรูดที่สามกับหกแต่ว่าหลักหน่วยบนให้ศูนย์ให้สามให้หกหลักหน่วยล่างให้หนึ่งให้แปดให้ศูนย์นี่คือเลขเล่านะครับลาวพัฒนางวดวันจันทร์ที่สี่กันยายน 2566 นะครับ เป็นของแถมเป็นน้ำจิ้มนะครับ เป็นออเดอร์ไปก่อน
ถ้าพี่น้องสิเรียนสามตัวก็จับสามตัวเรียนรถมึงก็เอื้อนน่ะ
036คนบอกพ่อ
แม่นเอาไปไปเรียนรถผมอยากมักสามตัวน่ะ
โอ้ ผมก็มักเลข4เนาะพ่อมืออื่นนี่
เอาไปเรียน มักสี่
ครับ
สี่กับสี่หกกันตัว
48พูดแล้วครับ 48 46แมนครับเอ้า
ฮะ สี่แปดใช่ละสี่แปดใช่สี่แปด
สี่แปดก็มีอยู่ค่ะ
น่านน่าน
มีอยู่บ่เออ
เอ้ยมาตรงกันเป๊ะเลย
อืมคำมักเลขเอาตัวนั้นตัว
เนาะ เพราะว่าลองคำนวณให้ FC ลงให้ FC เพิ่นเบิ่งในกลุ่มลองคำนวณ
อืม
นี่แหละครับ ผมก็จับนี่แหละ 4864 เลยแล้วจับให้ FC 4ตัว
แต่เบิ่งกับแต่ แต่ว่างวดงวดเมื่อกี้เล่าเล่าตัวนี้ได้กอดกันมาทั้งสามตัว ชุดชุดชุดนี้
ชุดหน่วยอ่ะ
เออกอดกันมาทั้งสามตัวได้ชุดนี้งวดเมื่อกี้เนี่ยมันประมาทว่าได้ชุดเนี่ย
โอ้ โอ
เนี่ยเล่งมึงเลย้ว่าชุดนี้ประมาทว่าได้เลยล่ะ
โอ้ยขันสามตัวมากกอดกันมานี่เป็นศูนย์สามหกนี่ตัวทั้งหน้าสิเป็นสี่ท่านที่สี่ศูนย์สามหก
อืม ก็แม่นเป็นไปได้
ครับ
อืมเป็นไปได้
โอ้ย บาทนี่อาบน้ำมาบ่นี่คือเหงื่อแตกเหงื่อแตนครับแต่
อาบมาอีก
เอาโอเค
อ่านี่ของแท้เป็นน้ำจิ้มให้พี่น้อง FC
ครับผม
อืม
เอาบาดนี้ง่ายขึ้นมาบาดนี้ มือนี่ตอนแรกว่าจะเข้ามาหาพอเสิร์ตตอนเช้าเนาะพอเสิร์ตก็เลยว่าเดี๋ยวพักผ่อนก่อนเออกระสันผมจะมาตอนบ่าย
ก็หัวก็หัวก็เลิกงานมาเนาะเลิกงานมาแล้วก็
ครับ
กะว่าสินอนน่ะนอนบัดนี้ก็กำลังสิงีบไปละไอ้ FC เพิ่นโทรมาจากกรุงเทพเพิ่นถือเลขนำเพิ่นถือเพิ่นเบิ่งไอ้ทาง
ครับ
Facebook ว่าซั่น
ครับ
อ่าเพิ่นก็เลยว่าอยากซอยอันสร้างนำอาจารย์เพิ่น
ครับ
เพิ่นก็เลยซอยมาพันหนึ่ง
อืม
พวกมันก็เลยได้ได้คุยกับเพิ่นยาวเพิ่นเพราะเพิ่นบ่ทันอยู่ในไลน์เพิ่นเพิ่นโทรมา
ครับ ครับ
ก็เลยได้คุยกับเพิ่นครับแสดงว่าเพิ่นมันก็สายบุญเฮาก็สิเริ่มแย่เข้ามาแย่เข้ามานั่นล่ะ
ครับ
อืมนะมันก็สิไปจั่งซั้นละ
อืม
ใกล้แล้ว เดี๋ยวงวดนี้เข้าสามตัวตรงๆ
อย่า
มักมีสามตัว
อย่าว่าสมมุติเสียเด้อ
มัน มีเลขสามตัว ผมมักเลยชุดหนึ่ง
มักมันบ่มักกระจัดไปน่ะอืม
ครับ แต่ว่าคันมักแห้งหลาย
มันสิบ่ออก
มันสิหัวสัก
เออเออ
ครับบัดนี้ก็เลยว่าเดี๋ยวงวดนี้สิมักน้อยๆรักน้อยๆรักนานๆเอาดีกว่าครับ
อืม
มันจังค่อยสิบ่หัวสัก
มัก นั่นเอา
เอาสิจ้ะตัวใดคนมีโชคมักเอาบ่ให้ฟังเนี่ยหั่น
ฮะ สองเจ็ดเก้านี่ตัวที่อ่านดัง ๆ แต่ว่าของผมสิเป็น
ลาวแหม
เก้าสองเจ็ด
เราเสียวเล่า
เล่าเล่าคนมีโชคแล้วมักที่แปดแล้วว่ะ
เอ้าเล่าสี่แปดสี่หก
เรามักที่แปด
เล่านะสี่แปดสี่หกส่วนเลขเล่าเนาะแต่ว่ารัฐบาลนี่เก้าสองเจ็ดมักแล้วล่ะตัวนี้
แต่ว่าถ้าถามว่าเล่าพอเถิดเข้าดีบ่เข้าดีเด้
ครับ
หลุดยากคือกันเด้แทบสิบ่หลุดได้ล่ะแต่ละอาทิตย์นี่แทบสิบ่หลุดเลย
ครับ
เข้าดี FC ตามไหลแต่ว่าไล่มานี่พันมือได้เลขเล่าออกบ่ได้พักผ่อนดอกเบิดมือคือกัน
ใครอยู่ใครอยู่เนาะทำงานกลางคืน
แม่น
ครับกลางวันมีเวลา
แม่นได้เลือกได้เลือกอัน
ครับ
เลือกย่ำขึ้นเนี่ยถ้าคุยกับ FC นะย่ำขึ้นเนี่ย
ครับ
แต่บางคนบัดคุยอยากจะใกล้ชิดอาจารย์แล้วว่างสายก็บอกบ่ว่างเปลี่ยนโอ้ย
นั่นล่ะมันมันมันบ่ได้นอนสิหายง่วง
เออ เฮาแล้วนักที่เฮาอยากนอนก็จะเขาก็บอกว่าเศร้าซะก็บ่ได้
อ่า
โอ๊ตสาคุยลงเสียแล้วรับก่อนที่จากนะ
อืมรับค่าสาย
เปิดโทรศัพท์คุยรับสายสายเลย
เอาโอเคครับผมเดี๋ยวจังไหนวันที่สิบเนาะพอเนาะเดี๋ยวผมก็มาติดตามคง
ครับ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  อืม
อ่า
อาจสิบ่เป็นโค้งสุดท้าย แต่ว่ามือนั้นสิเน้นตัวเลข
บางที่กันที่ว่าอาจารย์เพิ่นมาให้เฮาอีกที่ทางหนึงก็บอกว่าเดี๋ยวเพิ่นย้ำให้เฮาอีก
ครับ
มันมีน่าเป็นไปได้อยู่ทุกทุกอย่างมันมีโอกาสเปลี่ยนแปลงได้แต่ว่าตัวเลขพอเถิดบ่มีเปลี่ยนคันปล่อยแล้วบ่มีเปลี่ยน
ครับ นอกจากเลขฝันมากก็สิเอามาเว้าสู่ฟังอีก
แม่นอันเลขฝันมาก็คือเสริมเท่านั้น
ครับ เป็นตัวเสริม
เออ บ่มีคำว่าเปลี่ยนตัวเลข
แต่อย่าอย่าลืมเด้อพ่อสองงวดเดี๋ยวนี้เลขฝันเขาติดต่อกันนี่
แม่นแม่น
แม่น
เฮ้ย
แม่น
บ่เป็นสองบ่เป็นสามบ่
เอาตัวตัวมอเตอร์ไซค์เนี่ยมันแม่นบ่มันยังอีก
เจ็ดหกหกเจ็ดเนาะ
ก็นั่นเด้เพิ่นย่างออกมาหันว่ารถอยู่หน้าบ้านเจ็ดหกนะ
หกเจ็ด หก หกเจ็ด
มอไซค์เห็นบ่
หกเจ็ดแล้วก็อ่าเก้าหนึ่งหกเจ็ดแล้วก็เก้าหนึ่งสองงวดสองงวด
สองงวดสองงวด
เลขฝันเข้าสองงวดแล้ว
เลขฝัน
เพราะว่าพอเพิ่นบอกว่า อ่าคันบารมีเปิดแล้วนะความเป็นจริงเราก็คือ อ่าตัวออฟฟิศเพิ่นจะตั้งอยู่หน้ารถนี่แหละ
ครับ
บ้านบ้านหลังนี้สิได้ย้ายไปอยู่หลังบ้านคันเฮาสิอยู่นี่เด้นี่
ครับ
ที่เจ้าของนี่บ้านหลังนี้สิได้ย้ายไปอยู่หลังบ้านเราอ่าออฟฟิศอยู่หน้ารถนี่แล้วทางนี้เทเทพื้นเบิดให้รถเขามาจอดทางในบ้านนี้พอทีมมันยังไกลอยู่
ครับ ครับ
แต่ก็มีโอกาสเป็นไปได้สูงแล้วล่ะมีโอกาสเป็นไปได้แล้วขอให้มันภาวนาว่าถ้ามันแตกจากสามงวดที่ติดไปนี่ก็พอแห้งแล้วล่ะ
สามตัวตรงสามงวดติดนะพ่อเนาะ
เออให้มันแตกรถ
ได้ได้เฮ็ดเรียบร้อยแท้ละ
ให้มันแตกรถ
อ่ะโอเคครับพ่อ
พอเจอที่พอเจอที่ขอ FC ผู้ละบาทแต่เราบ่ขออะไรดอกขอนะผู้ละบาทอืม
ได้
เป็นบุญร่วมกัน
แมน
ร่วมกัน
นะครับให้กับอาจารย์เพิ่นเนาะผู้เพิ่นมาให้โชคให้ลาภผู้เพิ่นมาสอนวิชา
แมน แต่ว่า แต่ว่าไอ้ไอ้คาถาคนขอหลายหลายเป็นไหนในช่องช่องเขามีโชคก็มีได้ล่ะเขาคอมเมนต์เขาไปขอคาถาน่ะ
ผม คาถาบอกครับ
เออเขาขอหลายเลย
ว่าเราลงอยู่เดี๋ยว มารอบหน้าก่อนพ่อ
เอาลงให้เขาเจ้าแหน่เขาเจ้าขออยู่
ครับ เดี๋ยวมารอบหน้าเดี๋ยวเอาลูกคาถาลง
หลวงพ่อหลวงพ่อเฒ่าเขายังมาขอคาถานำอยู่ไหม
เนาะ เอาโอเคครับผม 17 นาทีพอดีเลยตอนนี้ครับขอบคุณประเสริฐครับผม
ครับครับครับเอา เอาให้ FC ส่งครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับครับ